มาแล้วแบบใหม่ พี่จีนแตกแล้ว แตกแล้วแม่ ล่าสุด จีน อันนี้ไม่มีจดหมาย ไม่มีจดหมายใดๆ ไม่มีนะ ไม่มีจดหมายมาบอกลาว แต่จะมีการปล่อยน้ำออกจากเขื่อนนะ คือจีนเนี่ยเขาทำเขื่อนเยอะมาก เราจะสังเกตว่าโขงเราเนี่ย แห้งหอด วังบาดาลเนี่ย เหนื่อยเลย วังบาดาลเหนื่อย น้ำมันแห้งแม่ แทบจะเดินข้ามได้เลยตอนหน้าแล้ง พอพายุเข้าน้ำฉ่ำ เขื่อนเริ่มกั้นไม่ไหว ปล่อยน้ำมาเป็นช่วงเป็นช่วงไป ล่าสุดจีนมีการปล่อยน้ำออกจากเขื่อนไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย ลาวสั่งอพยพของละ เอาของขึ้นที่สูง ลาวเตือนแล้ว ลาวเตือนทุกคนในประเทศเขา ขึ้นเลยค่ะ งานที่สูงค่ะ ทีนี้ยังไงล่ะ ไทยไง ฝั่งโขงแม่ ฝั่งโขง เดี๋ยวรอประกาศจากทางการไทย ไม่รู้ลาวเขาจะส่งจดหมายแจ้งมาหรือเปล่านะ เหมือนประมาณว่าที่จีนส่งไปให้เวียดนามไง มีอะไรจะบอก ขอปล่อยน้ำหน่อยนะ อย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าลาวเขาจะเตือนกันมาหรือเปล่า แต่เขาเตือนคนในประเทศเขาแล้ว ให้ยกของขึ้นที่สูง ทีนี้บ้านเราก็ต้องเฝ้าระวังไว้ก่อน จังหวัดที่ติดกับโขงต่างๆ ก็ระวังไว้หน่อยนะคะ อันนี้ดิฉันก็คาดการณ์มา แต่ว่าที่ลาวเขาเตือนกันแล้ว ใครมีเพื่อนมีอะไรอยู่ลาวก็น่าจะทราบแหละ ว่าเขาออกประกาศเตือนเลย ทางสถานีโทรทัศน์ในลาวต่างๆ แขวงบ่อแก้วอะไรต่างๆ เขาแจ้งแล้วว่าทางการจีนเขาปล่อยน้ำออกมาจากเขื่อนไฟฟ้าแล้ว มวลน้ำมาแน่พรุ่งนี้ มวลน้ำมาถึงลาวพรุ่งนี้ แต่ไทยไม่รู้ยังไง แต่นี่มาแจ้งข่าวก่อนนะ ไม่ต้องตระหนก แต่หาของยกขึ้นที่สูงรอไว้ก่อนนะจ๊ะ